นี่คือวิวสองสองข้างข้างทางระหว่างที่
ปัญญานัท
เรือแจว
ปัญชยานัท ไอ้นั่งให้เรียบร้อยอย่าบังแม่บรรจง
โทษนะครับป๋า
เออบ้านเราเจียวเขาต้องเจียวแบบนี้นะแม่เนาะ
มันไม่ได้ลึกนี่ลายคอ คอคอเหมือนในร่องแพ
บ้านเราต้องทำแบบนี้
วิดีโอวิดีโอ ใช่
เธอไปนั่งตรงนั้นถ่ายดิ
นั่งได้เหรอ
มัน balance หรือเปล่า
บลา
ชัดไหมพล
ชัดแม่
คนคนมันถ่ายก็พอแล้ว ถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอ
วิดีโอครับ
อ๋อถ่ายรูปอ่ะ นิ่งๆนิดหนึ่งนะ เพราะว่าของป้ามันจะนิ่งอยู่ นิ่งๆก่อน
อ่ะ หนึ่งสองสาม สวยหนึ่งสอง สาม สวยครับ โอ้โห มีเป็ดเยอะแยะเลยนะครับนี่ เป็นนก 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 เป็นนกเป็ด เป็นนกเป็ดเยอะแยะเลยครับ เดี๋ยว
เอากล้องมานี่จะถ่ายลำโน้นลำโน้น
นกเป็ด นกเป็ดนะครับ สวยมาก โอเคครับ
ไม่จมหรอก
เขาแจวคนเดียว สุดยอด ดูหน้าคนแจวชัด ไปริ้วเลยครับ แจวแค่คนเดียว โฮ้ยปลาตัวเบอเริ่มเลยอ่ะ ปลาตัวเบอเริ่มเลยอ่ะ อุ้ยปลา อุ้ยปลาตัวเบอเริ่มเลยอ่ะ โอ้ ถ้ามอง โอ้ยปลาตัวเบอเริ่มเลยอ่ะ
เอาลงไปเร็ว เอาลงไป จับเลย จับ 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 จับลูกจับ
ปลาใหญ่ลงอ่ะปลาใหญ่
นี่
ปลาเยอะมากครับ
ตัวใหญ่แท้
รู้เปล่าปลาอะไรเนี่ย ปลาควาย
ใหญ่สวยใช่ไหม
ปลาควาย จริง ปลาควาย ดำใหญ่ ของจริง
นั่นเล็กนั่นเล็กค่ะ
มันงอได้นะ
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับก็คือวนกลับนะครับ จะได้ไปไหนต่อแม่
ไปทานอาหารเที่ยงค่ะ
อ๋อทานอาหารเที่ยงนะครับ <laughs>
เดี๋ยวไม่คุ้มให้ภรรยาได้เที่ยวด้วย อะไรแล้ว
โอ้
กราบเรือก็ไม่ได้
อันนี้สำเนียงอีสานพูดอีสาน มาอยู่ญี่ปุ่นในที่ลำบาก